รูเบน อโมริม กุนซือคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมายอมรับหลังเกมเปิดตัวที่ทีมบุกไปทำได้แค่เสมออิปสวิช ทาวน์ในศึกพรีเมียร์ลีก เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา ว่าลูกทีมยังไม่ชินกับระบบการเล่นใหม่ พร้อมย้ำว่าต้องใช้เวลาและความอดทนเพื่อพัฒนาทีมให้ลงตัว อโมริม ซึ่งเข้ามาคุมทีมปีศาจแดงเป็นเกมแรกระบุว่า ระบบ สาม สี่ สาม ที่เขานำมาใช้ยังคงเป็นเรื่องท้าทายสำหรับนักเตะที่ต้องปรับตัว มันเป็นลีกที่ยาก ผลเสมอในวันนี้ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ นักเตะของผมยังคิดมากเกินไปในสนาม คุณสามารถสัมผัสได้ และนั่นทำให้เราต้องทำงานหนักขึ้นในอนาคต อโมริมกล่าว เกมนี้เราเสียบอลง่ายโดยไม่ถูกกดดัน การควบคุมบอลและจังหวะของเกมยังไม่ดีพอ แต่นักเตะพยายามอย่างเต็มที่แล้ว เราต้องพัฒนาความเข้าใจในระบบใหม่ และทำงานร่วมกันให้ดีขึ้นในปีหน้า อโมริมเน้นถึงความสำคัญของการปรับตำแหน่งนักเตะ เพื่อเติมเต็มจุดอ่อนของทีมในตอนนี้ โดยเขาชื่นชมนุสแซมาสราวีว่า เป็นผู้เล่นที่ฉลาดและมีความสำคัญต่ออนาคตของทีม นุสแซเล่นได้ดีมาก เขาฉลาดและช่วยให้เราสามารถเล่นในหลายพื้นที่ของสนามได้ เขาจะเป็นกำลังสำคัญในอนาคต อโมริมกล่าว ขณะเดียวกัน กุนซือชาวโปรตุเกสยังพูดถึงบรูโน่แฟร์นันด์ว่า เขาเริ่มปรับตัวและพัฒนาเกมของตัวเอง แต่คุณไม่สามารถคาดหวังให้เขาวางบอลยาวทุกครั้งได้ เราต้องสร้างทีมที่สมดุลและมีตัวเลือกหลากหลายมากขึ้น แม้จะเริ่มต้นด้วยผลเสมอ แต่การเปลี่ยนแปลงในทีมแมนยูภายใต้การนำของอโมริม ยังคงต้องการเวลาและความอดทน แฟนบอลปีศาจแดงคงต้องรอดูว่า กุนซือหนุ่มรายนี้จะสามารถนำทีมกลับสู่ความสำเร็จในระยะยาวได้หรือไม่